สวัสดีค่ะ แพรวอีซูซุลำปางค่ะ แพรวเป็นเซลล์นะคะ ประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปาง หาแพรวไม่ยากเลยนะคะ แพรวอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปาง แล้วก็แพรวอยู่ตรงข้ามกับแมคโครลำปางนะคะ ถ้าหากว่าคุณมาที่แมคโครนะคะ คุณหันหน้ามานะตรงข้ามกับแมคโครก็จะเป็นอีซูซุสาขาที่แพรวดูแลอยู่นะคะ แล้วก็ศูนย์อีซูซุของเรานะคะ ติดกับขนส่งลำปางนี่เองนะคะ ถ้าหากว่าคุณมาจากจังหวัดไหนอำเภอไหนก็ตาม ถ้าหากว่ามาที่ขนส่งลำปางนะคะ อยากจะลงมาแล้วก็มาดูรถใหม่ป้ายแดงของอีซูซุนะคะ เดินมาหาแพรวได้เลย เพราะว่าสาขาของแพรวเนี่ยติดกับขนส่งลำปางนะคะ แล้วก็ติดกับบิ๊กซีเนี่ยหาไม่ยากคุณเจอบิ๊กซีคุณก็เจอแพรวแล้วก็เจอสาขาที่แพรวประจำอยู่แล้วนะคะ และแพรวเองนะคะ แพรวเป็นเซลล์ออนไลน์ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะ ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าหากว่าคุณนะคะอยากจะปรึกษากับแพรวหรือว่าอยากจะให้แพรวดูแลหลังการขายนะคะ หากันได้ง่าย ๆนะคะ บนช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะผ่าน Facebook นะแฟนเพจหรือว่าจะเป็น YouTube TikTok นะ หรือว่า Google คุณ search เข้าไปเลยว่าแพรวอีซูซุลำปาง แล้วนะคุณจะเห็นแพรวบนนั้นนะเห็นคนคนนี้นะคะ อยู่บนนั้นนะหาได้ง่าย ๆ หาได้ไม่ยากเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าอีกหนึ่งคันที่แพรวจะพาทุกท่านไปชมนะคะเขามีราคาเท่าไหร่นะคะ โปรโมชั่นเขามียังไงบ้าง และใครเป็นเจ้าของอาชีพอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไป นี่เลยนะคะสำหรับนะคะวันนี้จะเป็นตัวหัวเดี่ยวนะคะ สวยมากนะคะ ตอนนี้แพรก็ได้ทำวิดีโอนะอยู่ในโรงซ่อมนะคะวันนี้เป็นวันวันอาทิตย์นะคะก็เลยไม่มีเจ้าหน้าที่นะคะเข้ามาทำงานก็เลยเป็นโอกาสดีเลยว่าเอออยากจะเข้ามาทำคลิปในโรงซ่อมนะจะได้เห็นนะคะนี่ background นะการทำงานของศูนย์บริการของเรานะคะ ข้างหลังเนี่ยเนี่ยเป็นศูนย์บริการนะคะอยู่ตรงสาขาที่แพรวอยู่เลยนะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะโชว์รูมของเราก็จะอยู่ข้างหน้านะอันนั้นที่เอาไว้คอยบริการนะคะ ดูแลนะให้คำปรึกษาลูกค้าที่อยากออกรถใหม่ แต่พอเขาออกรถไปแล้วนะเวลาเขาจะนำรถเข้าเช็คระยะนะเพราะว่ารถอีซูซุของเราเนี่ยมันจะมี warranty นะคะ แล้วก็มีการแจ้งการเช็คระยะด้วยว่าคุณจะต้องเข้าเช็คระยะนะทุกๆหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น นะเพื่อที่จะได้ดูแลนะคะรถของคุณได้ใช้งานได้แบบทนทานนะนานๆหน่อยนะคะเราก็ต้องเช็คระยะนะก็เหมือนกับคนนี่แหละนะมันต้องได้ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็ดูแลดีๆนะคะ มันถึงจะอยู่กับเราได้นานๆ ก็ตรงนี้แหละนะคะ เป็นศูนย์บริการของเรานี่ใหญ่นะคะ ใหญ่มากอันนี้คือด้านหลังนี่คือด้านหลัง นี่นะเอามานะคะมาดูรุ่นที่แพรวจะพาไปชมวันนี้นะ ตัวนี้นะคะเป็นรถหัวเดี่ยวเครื่อง สามพัน นะจ๊ะเครื่อง สามพัน เนี่ยดูได้ง่ายๆเลยนะ ทุกคนเห็นไหมนั่น จะเขียนว่า สามจุดศูนย์ นะคะ ถ้าเป็นตัวแคป S เนี่ยจะไม่มีเขียนอะไรเลยนะหน้าตาจะเหมือนกันมากระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อย กับ สามพัน นะ จะไม่มีการเขียน สามจุดศูนย์ อะไรแบบนี้ เราจะดูที่รหัสเครื่องนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันเขียนด้วยนะคะว่า สามจุด ศูนย์ รถหัวเดียวนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งเครื่อง พันเก้าร้อย นะแล้วก็เครื่อง สามพัน และมีให้เลือกทั้งตัว โฟร์ wheel และตัวขับเคลื่อนสองล้อนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแพรก็ได้ส่งมอบคันที่เป็น โฟร์ wheel ไปนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะแล้วก็เป็นเครื่อง สามพัน อย่างนี้แหละแต่ว่าเขาเป็น โฟร์ wheel นะแต่ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะแต่ละตัวนะคะมันก็จะใช้งานต่างกันมาขึ้นอยู่กับว่าตัวลูกค้าเองเนี่ยจะเอารถนะคะไปใช้งานประเภทไหน ถ้าขึ้นเขาลงห้วยนะคะหนักๆเลยนะคะเป็นทางโคลนเลยพวกนี้ก็แนะนำเป็นตัว โฟร์ wheel นะคะเวลาขึ้นเขาลงห้วยคุณจะได้สะดวกสบายนะคะมันจะได้ทำงานได้แบบ โฟร์ โฟร์ เนาะแต่ถ้าเป็นเครื่อง สามพัน เนี่ยก็เอาไว้ขนของหนักๆกันแต่อยู่บนทางราบนะคะหรือว่าเดินทางไกลนะคะใช้เขาขนนะคะขนของนะอันนี้ก็จะเป็นนำไปขนของเหมือนกันนะคะลูกค้าบอกว่าอยากจะได้เป็นรถหัวเดียวนะคะที่มีกระบะยาวๆแบบนี้นะคะจะได้ขนของได้เยอะๆแล้วก็เดินทางเนี่ยไปเอาสินค้าที่ต่างจังหวัด นะคะบ่อยก็เลยอยากจะได้ว่าเป็นแบบนี้แหละเอาเป็นเครื่องสามพันนะคะเพราะว่า สามพัน เนี่ยเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันนะคะถ้าเดินทางไกลนะ มันก็อยู่กับการใช้งานอีกนั่นแหละนะคะว่าคุณใช้งานแบบไหนบางคนบอกว่าเครื่องพันเก้าประหยัดน้ำมันกว่านะแต่นะสำหรับบางคนนะคะลูกค้าอันนี้พูดจากปากลูกค้าเลยนะว่าเขาใช้เครื่อง สามพัน แล้วเขาเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยเครื่อง สามพัน ประหยัดน้ำมันกว่าเครื่อง พันเก้าร้อย อีก นะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณจะนำไปใช้ประเภทไหนด้วยนะคะก็ปรึกษากันได้นี่แหละนะคะเพราะว่าแพรก็มีประสบการณ์นะคะที่ลูกค้ามาซื้อรถแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่านำไปใช้แล้วรถเขาเป็นยังไงบ้างนะก็ลูกค้าหลายๆท่านก็มาแชร์มาแบ่งปันให้ให้ให้แพรได้รู้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะปรึกษานะทักหากันได้เลยนะคะว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณควรที่จะใช้เป็นรถตัวเครื่องอะไรดีนะคะหรือว่าเป็นรถรุ่นไหนดีนะนะแพรให้คำปรึกษานะทุกเรื่องนะไม่ใช่แค่เรื่องการที่ว่าคุณทำยังไงจะออกรถได้แต่ว่าแพรให้คำปรึกษามากกว่านั้นนี่นะคะ ตัวนี้นะคะมีให้เลือกทั้งหมดสามสีด้วยกันมีสีขาวสีเทาแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะสีเทาก็เป็นสีเทาแลมโบนะรถปีสองพันยี่สิบสามนี่แหละนะคะเป็นเทาแลมโบอันนี้คุณได้เทาแลมโบด้วยนะเครื่องพันเก้านะคะมีเทาแลมโบให้คุณเลือกด้วยนะคะสมัยก่อนเนี่ยมีเฉพาะอยู่ในเครื่อง สามพัน เท่านั้นแต่ทุกวันนี้มีสีเทาแลมโบให้เลือกด้วยนะจ๊ะนะรุ่นนะคะหัวเดียวเครื่อง สามพัน เครื่อง พันเก้าร้อย นะมีให้เลือกสามสีทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นสีขาวที่เราได้มองเห็นอยู่ตรงนี้สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทามีให้เลือกทั้งสามสีเลยนะจ๊ะแต่สีขาวราคานะคะก็จะเบากว่าสีอื่นไป เจ็ดพัน นะคะเพราะว่าขาวของเราเนี่ยเป็นสีขาวด้านนะคะถ้าเป็นตัวรถหัวเดียวแบบนี้นะตัวนี้นะคะกระจังหน้า Double Dimension นะคะมาจากโรงงานนะล้อของเขาเป็นล้อขอบสิบห้านะคะเป็นล้อกระทะนะคะถ้าหากว่าคุณอยากจะนำออกไปแล้วไปแต่งซิ่งเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนล้อสิบแปดได้นะที่มากับรถจริงๆนะคะตัวนี้มาที่ล้อขอบสิบห้านะคะยางเป็นยาง Bridgestone นะคะติดมาให้จากโรงงานเลยตัวนี้แพลวก็ให้ฟิล์มนะคะรอบคันบานหน้าเต็มแล้วก็มีกระบะ liner ให้กับลูกค้าด้วยทุกอย่างนะแถมทั้งหมดนะคะของทุกอย่างที่อยู่ในตัวรถคันนี้นะคะแพลวแถมให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะไม่มีชิ้นไหนที่ลูกค้าได้ใช้เงินซื้อเลยสักชิ้นเดียวนะนอกจากรถ นอกจากรถนะอันนี้ลูกค้าลูกค้าซื้อเองนะ นี่นะคะเป็นรถหูเดียวใครๆก็พูดว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยกับการที่มาออกรถอีซูซุไปแล้วเอาไปใช้งานประเภทนี้นะคะนี่กระบะนะคะขนได้เยอะมากๆกระบะยาวมากเลยนะคะกว้างมากเลยนะใครที่ต้องใช้กระบะ นะคะในการขนของมากกว่าขนคนเนี่ยก็เป็นรถหัวเดียวนี่แหละนะคะ โดยเฉพาะขนผลผลิตเพราะลูกค้าแล้วที่นำไปขนพวกข้าวเนาะ ขนข้าวขนสับปะรดนะคะเนี่ยเป็นหัวเดี่ยวเนี่ยเขาบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะคุ้มค่ามากขนกาแฟพวกนี้ใช่หมดเลยนะคะ กระบะ liner นี่ก็ให้ฟรีนะคะลูกค้าไม่ได้ซื้อนะนี่ติดจากโชว์รูมของเราเลยนะคะเป็นกระบะของ ดีแม็ก นะคะนี่ติดจากโชว์รูมนะไม่ได้มาจากโรงงานนะคะฟิล์มก็ให้รอบคันนะคะบานหน้าเต็มนะภายในของเขานะคะก็จะเป็นสีดำดูแลง่ายนะคะถ้าเป็นตัวหัวเดี่ยวเนี่ยจะยังไม่มีหน้าจอนะคะอันนี้นี่คือยังเป็นตัวใส่แผ่นสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ ฟังเพลงได้สมัยก่อนต้องมีสายต่อนะคะมันถึงจะจะสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์หรือว่าต่อกับ ยู เอส บี เพื่อชาร์จแบตในรถได้แต่ตอนนี้เรามีช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่ มีช่องมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ นี่สะดวกสบายนะคะเพราะงั้นนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงซื้อมาให้ลูกน้องลูกน้องขับเนี่ยเขาก็จะได้รับความสะดวกสบายความสุขด้วยนะคะเมื่อไหร่ที่คนเรามีความสุขนะคะเขาก็จะทำงานได้ออกมาอย่างเอ่อมีประสิทธิภาพนะประสิทธิภาพงานของเขาก็จะมีคุณภาพสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะเนี่ยมาซื้อหัวเดี่ยวให้ลูกน้องขับนะคะลูกน้องจะได้ทำงานอย่างมีความสุขนะ ตัวนี้นะคะเป็นดีไซน์เบาะของเขาในดีไซน์เบาะของเขาแพรบอกแล้วว่ารถตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาแล้วนะคะดีไซน์เบาะของเขาเจ๋งมากๆนะเวลาขับทางไกลขับไปไหนก็ตามเนี่ยแพรจะไม่เจ็บหลังอันนี้นี่ใช้เองกับตัวเลยนะคะเพราะว่าขับไปให้ลูกค้าต่างจังหวัดบ่อยมากๆนะคะไม่เจ็บหลังเลยสมัยก่อนเนี่ยเวลาแพรเดินทางไกลนะคะจะเจ็บหลังปัจจุบันนี้ขนาดรถเก๋งยังเจ็บหลังเลยนะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง สามพัน เครื่อง สามพัน ของเราก็มีหกเกียร์เหมือนเดิมนะ อีซูซุนะคะบางคนเนี่ยบอกว่าสงสัยว่าเฮ้ยรูเนี่ยมันคืออะไรมันมีกับทุกรุ่นนะคะรถเรานะมีกับทุกรุ่นตัวนี้เป็นตัวรูที่เอาไว้ปิด ถุงลมนิรภัยเวลา ลูกค้านะคะขึ้นมาพร้อมกับเด็กนะคะเล็กตัวเล็กอย่างเงี้ยเขาไม่อยากจะให้ถุงลมนิรภัยทำงานเนี่ยถุงลมนิรภัยสามารถปิดได้นะคะนี่คือช่องปิดถุงลมนิรภัยนะนะจะมีรูมีกุญแจมาแล้วก็คุณก็เสียบที่รูนี่เลยนะคะแล้วก็บิดนะคะบิดตามสัญลักษณ์ที่เขาแจ้งนี่เลยว่าเออถ้าคุณบิดไปฝั่งเนี้ยคือปิดแต่ถ้าคุณบิดมาฝั่งนี้คือเปิดนะคะบิดเสร็จแล้วดึงออกด้วยนะคะบิดเสร็จแล้วให้ดึงออกด้วยนะถ้าไม่ดึงออกมันก็จะเด้งกลับนะคะคุณก็จะงงอย่างนั้นแหละว่าเอามันปิดยังไงวะนะมันต้องได้ดึงออกทันทีนะคะ นี่ ที่เป็นในส่วนของภายในนะคะก็ภายในดูแลได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่าภายในเนี่ยเป็นสีดำนะคะนี่นะดูแลง่ายนะยางวางเท้านะคะแพรก็มีให้กับลูกค้านะคะไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อนะจ๊ะอีซูซุของเรานะคะเติมดีเซลนะจ๊ะดีเซลนะคะทุกอย่างนะคะรองรับทุกอย่างเลย บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ รองรับทั้งหมดนะคะบางคนถามว่ารถของเราเนี่ยเติมดีเซลอะไรนะคะรองรับทั้งหมดเลยนะจ๊ะ และนะคะนี่นะคะข้างหลังนะคะแพรก็มีกันชนท้ายนะคะให้กับลูกค้าด้วยนะอันนี้ก็ให้นะคะไม่ได้ซื้อนะตัวนี้แพรให้นะคะเพราะว่ามันน่าจะจำเป็นนั่นแหละนะคะมันน่าจะจำเป็นแพรก็จะดูนะว่าเคสไหนจำเป็นไม่จำเป็นนะคะเคสไหนไม่จำเป็นต้องได้ใช้นะคะแพรก็ไม่ให้นะอันนี้ก็พูดเล่นนะคะพูดเล่นอันไหนที่พอแพรพอให้ได้ก็ให้นะคะอันไหนที่ให้ไม่ได้ก็ไม่ให้นะคะไม่ใช่ปากบอกว่าให้แต่วันรับรถแล้วไม่ให้นะแพรไม่ใช่แบบนั้นแพรไม่ให้ก็คือไม่ให้ตั้งแต่แรกนะแต่ส่วนมากลูกค้าที่ออกรถกับแพรนะจะเซอร์ไพรส์เสมอแหละนะคะเพราะว่าเขาได้มากกว่าที่เขาคิดว่าเขาจะได้ทุกครั้งและทุกคันนะคะนี่ และนะคะที่สำคัญเลยนะ นี่นะคะ สติกเกอร์นะคะของแพรวอีซูซุนะคะแพรวให้ความสำคัญนะคะกับคนในครอบครัวของแพรวอีซูซุมากแพรวความสำคัญกับเรื่องนี้มากว่าถ้าหากว่าเขาออกรถไปแล้วนะรถมีปัญหาหรือตัวเขาเองมีปัญหาเกี่ยวกับรถนะคะเกี่ยวกับศูนย์บริการหรือเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวกับรถอีซูซุนะคะเขาจะต้องสามารถโทรหาแพรวได้ตลอดเวลานะคะ นี่นะและอีกอย่างก็คือแพรวคิดว่านะคะถ้าหากว่าเรานะคะมีสติกเกอร์เดียวกันนะเวลาขับรถบนถนนมันจะทำให้พี่น้องเรานะคะจะเอื้อเฟื้อต่อกันในการใช้ถนนนะคะจะมีน้ำใจให้กันนะเวลาขับตัดหน้ากันเวลาแซงกันน่ะพวกคุณจะได้มีน้ำใจให้กันและกันนะคะเพราะคิดว่าเป็นคนกันเองนะคะจะไม่มีการโขดเคืองนะมันก็จะดีกับการที่เราเนี่ยได้ไม่ต้องแช่งคนที่อยู่ข้างหน้าคนข้างหน้าก็จะไม่ถูกแช่งและเราเองอ่ะก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะแพรก็คาดหวังนะว่าสติกเกอร์ของแพรนะจะไปสร้างนะคะประโยชน์นะคะให้กับสังคมด้วยนะคะนะและนะคะคันนี้นะคะราคามาที่ หกแสนห้าพัน บาท หกแสนห้าพัน บาทนะคะ หกแสนห้าพัน บาทสำหรับสีขาวนะถ้าเป็นสีอื่นนะคะสีเทาสีบรอนซ์เงินเนี่ยราคาจะขึ้นไปอีก เจ็ดพัน นะคะราคาจะสูงกว่าตัวนี้อีก เจ็ดพัน ตัวนี้นะคะใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะตัวนี้คุณใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่ก็ได้เจ้าของรถเขานะคะเป็นคุณแม่จินตนาคุณแม่จินตนานะคะมารับรถกับแพรวเนี่ยคันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยที่เวลานะคะนึกถึงรถใหม่ที่ไรเนี่ยจะนึกถึงแพรวเสมอนะคะคุณแม่รับรถกับแพรวคันแรกไปเมื่อปีหกหนึ่งนะคะตอนนั้นเนี่ยแพรวกำลังอยู่บนออนไลน์ใหม่ๆด้วยนะตอนนั้นก็รับลูกค้าหน้าร้านด้วยแหละแต่ว่าทำเพจ Facebook นะคะขึ้นมาใหม่ๆช่วงนั้นนะคะคุณแม่ก็ได้เข้ามาติดต่อนะคะมาคุยกับแพรว่าอยากจะออกรถใหม่สักคันแล้วก็เปลี่ยนจากยี่ห้ออื่นมาเป็นยี่ห้ออีซูนะคะแล้วก็คุณแม่ก็ได้รับการบอกต่อจากญาติพี่น้องของคุณแม่นั่นแหละนะที่เห็นแพรบนออนไลน์ก็ได้พากันเข้ามานะครั้งนั้นก็คือคันแรกเลยและเราก็ติดต่อนะกันมาตลอดและคุณแม่ก็โอ้คุณแม่ดีมากๆเลยนะคะให้กำลังใจนะคะแพรอยู่บน Facebook อยู่เสมอเลยไม่ว่าจะเป็นการเม้นนะคะให้กำลังใจนะคะมีการแชร์นะคะให้กำลังใจคือเราอยู่ด้วยกันมาเงี้ยตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนปีนี้นะปีหกหกแล้วนะคะแล้วอยู่ด้วยกันแบบนี้มาตลอดเลยนะและวันนี้คุณแม่ก็บอกว่าอยากจะได้นะคะรถเพิ่มอีกคันหนึ่งเพื่อที่จะไปสร้างเงินเพิ่มขึ้นอีกนะคะต่อยอดธุรกิจนะคะให้มันโฟล์มากขึ้นในการทำธุรกิจนะเงินจะได้มีเพิ่มมากขึ้นนะคะและนะคะคุณแม่ก็เลือกเป็นตัวหัวเดี่ยวของอีซูซุเครื่อง สามพัน เพื่อที่จะนำไป นะคะใช้งานในธุรกิจของคุณแม่นะและนี่แหละนะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะคะใครนะคะที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงเอาไปทำเงินใครนะคะที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงเอาไปเริ่มต้นที่จะค้าขายหรือว่าทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะทักหาแพรวได้เลยนะคะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หกแสนห้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะคะใช้เงินออกรถเท่าไหร่ก็ได้คุณมีเท่าไหร่ให้ทักมาหาแพรวและรถรุ่นนี้นะคะสามารถนำไปทำรถตู้ทึบก็ได้นะคะหรือว่ารถรั้วก็ได้ถ้าหากว่าคุณนะกำลังมองหานะคะอาชีพใหม่หรือว่าคุณนะคะมีอาชีพนั้นอยู่แล้วแต่กำลังมองหานะคะเครื่องมือที่จะมาสร้างเงินให้คุณเพิ่มมากขึ้นนะคะบางคนนะคะไปขับรถให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากพวกคุณมีรถของตัวเองมาอาจจะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมคุณก็สามารถทักมาปรึกษาแพรวได้นะคะเพราะว่าทุกวันนี้ไม่ใช้เงินสักบาทก็สามารถออกรถได้เนาะ โอเคนะคะก็ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะคะใครนะคะที่อยากจะได้เนี่ยสวยๆอย่างนี้ก็ทักหาแพรวได้เลยนะคะใครอยากได้แบบนี้นะเอาไปทำเงินก็ทักหาแพรวได้เลยใครอยากได้แบบนี้นะคะนำไปต่อยอดธุรกิจก็ทักหาแพรวได้เลยใครนะคะที่กำลังอยากจะเปลี่ยนอาชีพนะคะมาทำอาชีพที่ต้องใช้รถหัวเดียวนะไม่ว่าจะใส่ตู้ทึบหรือว่าใส่รั้วนะคะทักหาแพรวได้ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หกแสนห้าพัน บาทแบบนี้นะคุณจะออกรถนะจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้แค่คุณบอกมาว่าคุณมีเท่าไหร่แล้วคุณอยากจะได้นะคะตั้งใจจริงว่าคุณอยากจะได้มันเอาไปทำเงินเอาไปทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นทักหาแพรวได้เลยปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวแพรวจะไปคันถัดไปนะวันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะเมื่อวานเนี่ยนะเป็นเป็นวันศุกร์แล้วตั้งใจไปทำแต่เมื่อวานแล้วแหละนะคะแต่ว่าแสงมันไม่ได้นะคะอะไรหลายๆอย่างไม่ได้แพรก็เลยต้องมาทำวันนี้นะคะและนะเหลืออีกสามคันที่กำลังจะนำมาทำคลิปนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องของเรานะคะได้ดูได้เห็นว่ามันมีรถรุ่นไหนบ้างนะคะโดยจริงๆเขามีโปรโมชั่นยังไงดีๆบ้างนะแพรก็จะนำมานะคะมาลงคลิป YouTube นี่แหละนะให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะโอเคนะคะก็อย่าลืมนะคะหากว่าวันนี้เนี่ยคุณอยากได้นะคะแล้วคุณไม่กล้าถามคุณก็จะไม่รู้หรอกว่ามันต้องเริ่มต้นยังไงนะคะโลกนี้ไม่มีคนที่เก่งไม่มีคนที่โง่นะคะมีแค่คนที่รู้กับไม่รู้ถ้าคุณอยากจะได้อะไรนะคะจงนะคะไปศึกษาค้นคว้าและถามนะให้รู้ในเรื่องนั้นๆนะคะบางทีการทำมันอาจจะทำง่ายกว่าที่คุณคิดก็ได้นะถ้าคุณไม่รู้คุณก็จะไม่มีทางได้มันนะคะถามแพรวนะคะถามแพรวหากว่าคุณอยากจะได้นะคะอย่าบอกว่าไม่กล้าถามถ้าคุณไม่กล้าถามคุณก็ไม่กล้าที่จะมีอะไรแล้วแหละนะคะในชาตินี้นะโอเคนะคะก็ถ้าหากว่าคุณนะคะผิดหวังจากที่ไหนมาคุณผิดหวังจากรถยี่ห้อไหนมาคุณผิดหวังจากใครเรื่องอะไรมาก็ตามอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ถ้าหากว่ายังไม่ได้คุยกับแพรวอีซูซุลำปางนะคะอย่าลืมนะคะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเคสแพรวไม่เน้นขายแต่แพรวเน้นดูแลหลังการขายถ้าหากว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้นและคุณนะคะต้องการคนที่ดูแลหลังการขายนะคะเป็นเลิศนะคะถ้าขาแพรวนะคะคุณเลือกแพรวแล้วคุณไม่มีทางผิดหวังและไม่มีทางเสียใจแน่นอนนะคะไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย